สวัสดีครับผมกฤษดาแดงรถดีครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ป.หลักบุญครับ
ก็ที่ขอนแก่นเนาะ
ครับ
มีใครอยู่นั่นมั่งช่วยเป็นผู้ฝึกซ้อม
มีพวกพี่ๆน้องๆในค่าย
ก็พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
17 18ครับ
สูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
62 63
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรใหม่นะเคยต่อยกันไหม
ครับ มา
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์อะไร
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเพชรใหม่วางเกมวางแผนให้ดี
ไปเรื่อยๆครับ
ต่อยตามสไตล์เราเนาะแล้วมีแรงแก้ไขวุ้นก็ไปเดียวล่าสุดต่อยไปที่
ที่รังสิต
วันนั้นต่อยใคร
ยกนาทีกวยบอลคะแนน
เป็น ไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
137ครับปล่อยต่อย
อ๋อวันนั้นปล่อยไปต่อยเนาะวันนี้ต่อย129เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มา เกินนิดหนึ่งครับ
ประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิน
0.4 จุด 5 ครับ
อ๋อก็มายืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% นะครับ
สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมมาเอาชนะกับค่ายปะ
พร้อมครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
2-3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
40 50
คนจังหวัด
หนองบัวลำภูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะฝากนะเปิดหูคู่แรกช่องทูด้วยวันนี้ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ